พี ซี Optimization คือนรกมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย setting จะไม่ค่อย work แล้วก็คนนะครับจะชอบทำคอนเทนต์ประมาณว่า โอ้ setting นี้ปรับอย่างนี้นะครับ จะช่วยเพิ่ม แต่ว่าแทนที่จะโชว์เป็นเกมนะครับ กลับกลายเป็นว่า เอ้า ไปโชว์ไอ้ Task Manager จะไปโชว์ Xperf เอ้า จะไปโชว์ไอ้ Synthetic Benchmark ทำไม คุณก็แค่เปิดเกมแล้วก็คุณก็เข้าไปโหมดอะไรก็ได้ครับ เอาสักโหมดหนึ่ง และก็ test ดู และก็มี frame time มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low มี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ low มี average มี max มี min นะครับ test ให้หมด ไม่ใช่ว่า test แค่ max FPS และก็ test แบบว่า max FPS ฉันเพิ่มนะครับ แต่ว่าเป็นแค่รูป เป็นแค่รูปมันจะบอกอะไรได้ เป็นแค่รูปก็อาจจะเป็นการหลอกลวง เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำให้ smooth ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low เห็นไหม ตรงคลิปนะครับ เห็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ไหม หัวใจหลักของ พี ซี Optimization ก็คือการที่ตั้งค่า และทำให้การตั้งค่านั้นมันเหมาะสำหรับเกมที่เราเล่น ทำให้เราได้ FPS นะครับ ที่มากที่สุด และ Input lag ที่น้อยที่สุด แต่บางคนเอาไปขายนะครับ ทำเป็น service ทำเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนี้นะครับ ก็คือ Magic Pills มันคือน้ำมันจิ้งเหลนของฉัน ที่จะทำให้ฉันนะครับเล่นเก่งขึ้น แต่ว่า FPS พุ่งจัด แต่เอาเวลานั้น เอาเวลาไปซื้อ เอาเวลาไปนั่งปรับ ไปเล่นเกมเถอะ ส่วน Optimizer ที่แจกฟรีอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณจะปรับสิ่งสิ่งใดเนี่ย คุณต้อง test ด้วย ไม่ใช่คุณเห็นค่าอันนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ย แล้วคุณนะครับ ไปตัดสินเขาอะไรพวกนี้ ซึ่งไม่ใช่ ถ้าคุณคือ Optimizer คุณต้อง test และคุณต้องสามารถบอกได้ว่า setting นี้เนี่ย ช่วยหรือไม่ Tweaker เนี่ย เขาจะแพ้เรื่อง benchmark นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะชนะ Tweakers คนไหนเคลม setting พวกนี้เนี่ย เราสามารถเอาชนะด้วยการให้ benchmark ไป แล้วก็ให้ Tweaker คนนั้นเขียนเป็น document เลยว่าช่วยยังไง เราต้องปรับค่ายังไง เพราะว่าถ้าเอาค่าจากคนอื่นเนี่ย ก็คนอื่นก็ test แล้วมันช่วยไม่ได้ คุณก็ลองทำ document ของตัวเอง แล้วถ้าเขามี benchmark แต่มันเป็น benchmark แบบ bar chart หรือว่าเป็นแบบแค่สถิติตัวเลขแค่นั้น แต่ไม่มีวิดีโอที่จะโชว์ว่า ส่วนตรงนี้มัน lag นะ ส่วนตรงนี้ frame time drop นะ ส่วนตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ไปอย่างนี้นะ ควรจะเอาข้อมูลนี้อย่างไร ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะเชื่อ ห้าสิบ ไม่เชื่อ ห้าสิบ ถ้าเป็น FPS ผมก็ลองเลย ถ้าเป็น input lag ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีคนที่แบบมีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการ test input lag ก็ถามเขาได้ อย่างเช่นอาจจะถามผมก็ได้ แล้วก็ผมจะ test ให้ดู แต่ทีนี้เนี่ย ผมมันไม่แคร์เรื่อง input lag ก็เลยแบบช่างแม่งเลย เอา FPS เป็นหลักแทนดีกว่า ความยากในการ benchmark มันไม่ยากนะครับ จริงๆเนี่ยง่ายมาก แต่ที่เขาไม่โชว์เนี่ย ก็รู้รู้กันอยู่ว่า setting บาง setting มันไม่ work ยิ่งเป็น setting ที่เราให้เยอะเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเป็น setting ที่ไม่ work แล้วถ้าเราได้ฟรีเนี่ย เราควรจะรู้สึกอย่างไร เราก็ไม่ต้องใช้นะครับจบ เพราะว่า average consumer หรือว่าคนใช้ทั่วๆไปเนี่ย ใช้ความรู้สึกเอา แต่ไม่ได้ดู FPS แต่ว่าถ้าแบบต้องการที่จะอยากรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มไหม FPS เขาก็จะดูพวกเอ่อ current FPS หนึ่งเปอร์เซ็นต์ low ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ low นะครับ min max อะไรพวกนี้ เขาจะเช็คหมด เพราะถ้าให้ผมแนะนำแบบว่า Tweaker ผมไม่ค่อยมีใครที่จะแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นฟอรัมหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นบล็อกอะไรพวกนี้สามารถแนะนำได้ ผมเคยทำ พี ซี Optimization สมัยก่อนนะครับ ก็ของไทยนี่แหละ ซึ่งไม่มีใครทำเลยนะครับ คนไทยไม่ทำ ผมทำคนแรกๆ และก็มันเป็นอะไรที่ฮามาก เพราะว่าผมนะครับจะปรับอะไรตรงกันข้ามกับคลิปที่ผมเคยทำนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่เลย เพราะว่าแบบไอ้ที่ผมทำเนี่ยโคตรแย่เลย แบบผมแทบจะขำมากไอ้ที่ผมเคยทำเนี่ย นานมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมีวันไหนว่างๆเนี่ย เดี๋ยว react ให้ดู มันตลกตลกหน่อย เพราะว่าแบบ โอ้ มันเป็นอะไรที่ cringe มาก แต่ทีนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับแล้วมันก็รู้สึกสบายใจนะครับ ได้ปรับอะไรที่มันดีกว่าเยอะ แล้วก็ผมได้แบบเรียนรู้แล้วก็ได้รู้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นนะครับสำหรับปัจจุบัน แต่ผมเนี่ยพอไม่ได้ปรับพวกนั้นแล้ว คนอื่นนะครับ เขาปรับ อ้าว งงเลย จะไปปรับทำไมครับ มันแบบไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ แต่ส่วนมากใช้โปรแกรมในการปรับนะครับ แต่ว่าอยากจะพูดถึงเรื่องที่แบบ Tweakers หรือว่าฉันจะเป็นให้ได้เลย Nezha นะครับ เขาจะชอบปรับ temp file นะครับ ไอ้ clean temp file ปรับ mouse setting แล้วก็ปรับพวก ที ซี พี พวกเน็ตนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อย work อยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ไม่ work <laughs> แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนปรับแล้วก็คนมโนเองว่า โอ้ ลื่นจัง โดยที่มันไม่ได้ทำอะไรเลยที่แบบ <laughs> เพิ่ม FPS แต่ถ้าเขาใช้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเถียง ก็ต้องปล่อยเขา ก็คือเอาง่ายๆ เอาผล test เป็นหลัก ผมอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเอาแบบว่าผล test ก่อนและก็หลังนะครับ ของ setting ของ Tweakers แบบว่าคนไหนสักคนหนึ่งอะครับ เดี๋ยวเลือกมาแล้วก็เอามา test ให้ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนุก เพราะว่าจะได้บอกความจริงไป ถ้าดีก็บอกว่าดี ถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี มันเป็นตัววัดว่าคุณนะครับ คือ tweaker จริงๆไหม หรือว่าเป็นแค่การปรับแบบเอาตัวรอด แล้วก็แถไปวันๆหลอกเด็กไปวันๆ แต่ทีนี้เนี่ยทำให้ดูเลย เอาเปรียบเทียบผลลัพธ์ให้ดูเลย ก็ settings ที่ผมโชว์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ที่เขาหลอกขายเนี่ย ล้วนที่จะเป็น setting ที่แบบโอ้โห ไม่ work แล้วยังหาได้ฟรีอีก คราวนี้นะครับ พอคุณหาได้ฟรีแล้วเนี่ย คุณต้องหา setting ที่ work แต่ว่าถ้าคุณหาเองคุณอาจจะไปไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีเนี่ย การที่คุณหาเองแล้วคุณคิดว่า เอ๊ะ มันลื่น แต่ว่าไม่มีตัววัดอะไรพวกนี้ ห้ามไปเถียงกับผมเด็ดขาด ห้ามเลย หยุดเลย เพราะว่าบางคนนะครับจะบอกว่า โอ้ย settings นี้ work นะครับ แต่ว่าผมลองมาแล้วนะครับ ผมลองก่อนพวกคุณเอง ไม่ work เพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่ามัน work ไหม ก็ต้องลองนะครับ เป็น tweaker ก็ต้องลอง ลองเสร็จทีนี้โอ้ไม่ work ก็แบบ โอ้จบแล้ว แต่ก็แม่ง โอ้ยจะโชว์ไอ้พวก synthetic อีก แบบเปิด Xperf แล้วก็โชว์ว่า โอเค คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ได้ทำงานหนักนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ process นู่น process นี่น้อยลงนะครับ แต่ว่าแม่ง FPS เท่าเดิมว่ะโอ้ยเอาง่ายๆนะครับ คือเขาไม่ test เกม เขาจะ test แต่ไอโปรแกรมเนี่ยครับ ก็เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่ามันให้ความรู้สึกว่า เอ้ย setting นี่โคตรเจ๋งเลย มันทำให้ process ของคอมพิวเตอร์เนี่ยลดลง ก็ process ของคอมพิวเตอร์ลดลงแล้วทำไมครับ ก็ในเมื่อ FPS ผมไม่ขึ้น input lag ผมไม่ลด แล้วคนนะครับชอบปรับไอ้ timer resolution กับไอ้ ไอ เอส แอล ซี อ่ะ คือผมสามารถ test ได้เลยว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็ยังใช้ synthetic benchmark ในการแบบทดสอบอีก โอ้ย คือไอ้ input delay อะครับ มันไม่สามารถใช้ความรู้สึกได้ คือมันต้องแบบ ต้องมีสถิติ ต้องมีเลขนะครับ ต้องมีการทดลองเชิงวิทยาศาสตร์ เพราะใช้ความรู้สึกนะครับ มันต้องเป็นอะไรที่มีผลกระทบต่อ input lag จริง ๆ อย่างเช่น VSync อ่ะ นี่คือผล test ของ NZTS App นะครับ ซึ่งก็ให้ดูประมาณ สามสี่ เกมนะ เพื่อที่จะให้รู้ว่า พี ซี Optimization อ่ะ มันก็แบบช่วยได้บ้าง แต่คุณอาจจะโชคร้ายนะครับ ที่คุณต้องไปแบบว่าซื้อพวกบริการแบบ พี ซี Optimization ต้องไปแบบว่าหาจาก Tweaker แบบ โอ้โห มือใหม่มาก ฉันจะเป็นให้ได้เลยนานจา ฮะ พอจะเป็นแล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลย setting ที่เขาเอามาแต่ละ setting นะครับ บอกเลยว่า <sighs> โดน debunk ตั้งแต่แบบ สองพันแปด นะครับ ปวดหัว <laughs> ก็จะเอา setting ที่มันโดน debunk แบบ สิบ กว่าปีมาทำไมผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่อยากให้ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนั้น ผมแค่อยากจะบอกว่ามันไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับได้ฟรี เราไม่ต้องปรับแบบทุกๆวัน แล้วเราเอาเวลานี้นะครับ ไปเล่นเกมก็พอ จบ